สุข เพราะว่าณวันนี้ มันเปลี่ยนแปลงไปหมด แล้ว ให้จิตเราเนี่ยกำหนดเรื่องของความเป็นจริง แล้วทุกอย่างเนี่ยที่เราไปทุกวันเนี่ยพอเรารับความจริงไม่ได้ แต่ต้องฝึก เพราะว่า เรารู้ว่าความจริงในสิ่งที่ไม่ตาย แต่เรา ไม่อยากจะเจอ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะเมื่อเช้ากูได้คุยกับ นายชัยพึกแล้วว่า พอเราอายุมากขึ้นปั๊บเนี่ย เราไม่เคยปวดหลัง ไม่เคยปวดไหล่ไม่เคยปวดหัว มันก็จะเป็น แต่ตอนที่เราหนุ่มๆรุ่นๆมันไม่เกิดเหตุการณ์นี้ เพราะฉะนั้น จากวันนี้ครูก็ขอให้เธอนั้น มีสุขภาพแข็งแรง นะ คิดอะไรให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็ดำเนินชีวิตให้มีความสุขทุกๆคนขอบคุณครับ
ครูนี่รอวันนี้มานานนะลูกนะปีนึงก็มีความสุขตรงนี้แหละวันที่13 14 เมษายน
ผมนะ
แล้วถ้าเกิดพ้นวิกฤต65มันก็จะอยู่ต่อไปนะลูกนะออกมาแล้ว3 ปี 63งั้นอีก2 ปีถ้าอยู่ต่อก็คงได้ดูลูกดูหลาน และปีนี้ลูกหลานมาเยอะพิเศษนะคะนี่คือความสุขของคนแก่นะลูกนะงั้นขอพวกหนูเจริญเจริญทุกคนนะลูกนะทั้งเขยสะใภ้และศิษย์โปรดทุกคน
เป็นพิธีไหว้ครูนะครับ เพราะเราก็อายุ 42 กันแล้วนะครับก็
ลุกก็โอยนั่งก็โอยแล้ว
ได้มีโอกาส
เห็นไหม
นี่ก็เป็นการรวมรุ่นนะครับ
แต่เมื่อก่อนไม่เคยมีอาการอย่างนี้
ซึ่งการทำความดีนั้นไม่ต้องรอ
นี่คือความจริง
จนอายุ
นี่คือความจริงว่าแต่อย่างเนี้ยเขาลุกปั๊บ
42 นะฮะก็
ไม่เป็นไรอย่างเรา
มีโอกาสได้มานะ
เริ่มจะเอามือค้ำแล้ว
หลายคนนะครับก็แต่ทำงานหน้าที่หน้า
เนี่ย นั้น ที่เราทุกวันเพราะรับความจริงไม่ได้แล้ว
การงานกันดีๆสังเกตดูคนที่มี
มาไหว้มาไหว้มา
ความเคารพ กตัญญูนะฮะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะเข้ามาใน
มามอบเลยมอบเลย เป็นเรื่องปกติไหมนี่